พูดไทยเก่งมากเลยครับ
タイ語をとても上手に話せます。
อู้ อู
นิดหน่อยนะคะ
้ อู้プレゼントプレゼント
อ่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณขอบคุณครับขอบคุณเด้อครับผม โอ้โอ้日本語できた
ガールフレンドを叱ってください。
อะไรวะเนี่ย
怒ってくださいだって。うん。
นี่โอ้ยขอบคุณครับขอบคุณของขวัญเด้อครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เออขอบคุณค่ะ
ขอบคุณคุณอะไรนะรู้ทีหลังเจ็บปวดเสมอขอบคุณของขวัญเด้อครับขอบคุณครับผมขอบคุณหลายๆเด้อครับผม
ガールフレンドを叱ってください。
แฟนพี่สวยมากครับ
えแฟนพี่สวยมากขอบคุณค่ะ
แฟน ขอบคุณค่ะนะ ขอบคุณที่กดติดตามเด้อครับผม ผมมีเพื่อนญี่ปุ่น อายุ40แต่โต แต่อยู่
โตเกียว
โตเกียวเนาะบ้านเกิดพี่เขาสวยมากโตเกียวใช่ไหมโตเกียวบ้านเกิดหุ้ย
โตเกียว 東京で生まれたの？
เป็นคน เนี่ยเพื่อนผมมีเพื่อน友達の日本人日本人の友達
เพื่อ うーん。うん。
今40歳ぐらいか
うん。
東京にいるみたいね
うーん。
生まれたところねめっちゃ綺麗になって
ああ、東京ね。
東京สวยจริงขอบคุณของขวัญเด้อครับผม ใครจีบใครก่อนครับどっちが様ナンパしてますか
どっちかな。
どっちかな เอาจริงนะผมแหละไปกดไลค์เขาก่อนผมไปกดไลค์รูปเขาเสร็จแล้ว ขอบคุณที่กดติดตามนะครับ <laughs> รู้สึกเขินมั้ยพ่อตาแม่ยายโอเคไหมกับเขยไทยโอ้ อย่าว่าแต่เอาเดี๋ยวผมพูดให้ฟังผมพูดให้ฟังเลยเดี๋ยวผมพูดให้ฟังตรงนี้เลย คือผมอะเป็นคนไปจีบเขาก่อนก็คือการจีบก็คือผมไปกดไลค์รูปเขาแหละรูปกดให้เขาเจ็ดรูป กดไลค์ให้เขา7รูปครับเสร็จแล้ว เรามาเลยครับ เสร็จแล้วเนี่ยพอตอนนั้นอ่ะตอนมันเป็นช่วงเช้านะฮะผมไม่เอาโทรศัพท์ไปก็คือดูรูปผู้ทรงผู้สาวนะครับตามภาษาดูรูปผู้สาวเยอะมากแล้วก็กดไปเจอรูปแฟน กดให้7รูปแล้วผมก็เอาโทรศัพท์ไปห้องนี่แหละคือที่โรงงานมันไม่มี Wi-Fi ไม่มีอินเทอร์เน็ตสมัยก่อน อันเนี้ยมันแล้วที่โรงงานเขาไม่ใช้โทรศัพท์ เสร็จแล้วพอเลิกงาน5 โมงกลับบ้านกลับห้อง ปรากฏว่าผมโดนแฟนกดถูกใจรูปผมประมาณ49รูปผมนับได้49รูปผมก็เลยทักไปในข้อความเขา ทักไปในข้อความเขาบอกว่า สวัสดีครับ <laughs> คำแรกเลย